สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดี
เอาดีครับอ่ะเอาก่อนแล้วเป็นไงบ้างอีเวนต์แรกของปีสำหรับปีนี้
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอนี่เป็น
อีพี สองแล้วครับที่สองแล้วที่สองแล้ว
อี พีสองแล้วเหรออ๋อแสดงว่าเริ่มฮอตตั้งแต่ต้นปีเลย
วันที่หกครับ
อ่า
ครับผม
แสดงว่าเริ่มมาเริ่มปีเปิดศักราชมาก็ฮอตแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างกับช่วงช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เป็นเลยเป็น เป็นช่วงที่ได้พักผ่อนของเราสองคนไหม
เป็นไงบ้างปีใหม่
ได้ได้พักผ่อนครับผมก็แบบ
มองมองตรงด้วยนะเวลาตอบ
มองตรงมองตรง
พอดีแบบ อ๋อ
ก็อย่าพักผ่อนกันพักผ่อน
พอดีพอดีมีช่วงแบบว่างๆก็เลยแบบเออพอจะหาเวลาให้ตัวเองไปแบบต่างจังหวัดได้นะครับผมพี่โอมเหรอครับ
อ่า
ครับปีใหม่ใช่ไหมครับผมพูดตรงๆเลยผมติด Money Heist ครับแล้วผมก็นั่งดู
ดูซีรีส์
ใช่ครับบวกกับ
เออ
อืม
เบอร์ลินอ่ะห้าห้าซีซั่นกับเบอร์ลินอีกหนึ่งก็รวมเป็นหกแล้วกันจบภายในสี่วันก็คือดูทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ตอนช่วงข้ามปีก็คุณพ่อคุณแม่มาหาครับที่บ้านแล้วก็มาสวดมนต์ข้ามปีกันครับ
โอ
แสดงว่าเราตั้งใจเลยว่าช่วงเบรกน่าจะดูให้จบเลย
้
คือคือปีใหม่ครับผมอยากพักผ่อนอยู่เฉยๆที่บ้านอะไรเงี้ยแต่แบบหาอะไรดูแล้วพอดูแล้วแบบเฮ้ยชอบแล้วเป็นคนที่เวลาทำอะไรมันต้องทำให้เสร็จอ่ะก็คือต้องดูจนกว่าจะไม่ไหวแล้วครับก็ก็ก็อย่างนั้นแหละครับ
ได้นอนไหมคะสรุปพักผ่อน
เวลานอนผิดหมดเลยครับนอนหกโมงเช้าครับ
นอนหกโมงเช้า
ใช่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  ทั้งวันทั้งคืนจริงๆครับ
มันหยุดไม่ได้
ใช่แต่ก็ happy ดีครับผมแล้วก็มาสวดมนต์กับพ่อแม่ต่อ
เล้งไปต่างจังหวัดเป็นไงบ้าง
ไปต่างจังหวัดของเขาก็แบบได้พักผ่อนแล้วก็เหมือนได้แบบกลับมาอยู่กับตัวเองได้แบบ
อ่า
ทำสิ่งที่อยากทำในช่วงที่แบบท้ายปีแบบเราแบบ
อ่า
พอแถลงข่าวมามันก็เลยแบบมีเวลาแบบค่อนข้างที่จะแบบ ผันแบบนั่นไปบ้างอะไรอย่างงี้แบบก็เลยแบบช่วงปีใหม่ก็เลยเป็นช่วงที่แบบเราได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผม
ทำงานทำงานมาทั้งปีถือว่าเป็นช่วงได้ท็อกซิกชีวิตตัวเองไหม
ไม่ไม่ทั้งปีอ่ะเพิ่งจะสามเดือนเอง <laughs> เพิ่งจะทำงานมาสามเดือนก็แบบอ่ะ ช่วงแรกๆเราก็ต้องปรับตัวอะไรเงี้ยครับแบบแต่ว่าพอแบบอ่ะพอเริ่มแบบสักเดือนสองเดือนสามเดือนแบบ เราเริ่มจะแบบโอเคเข้ากับเข้าใจเข้าใจมันมากขึ้นแล้วก็แบบอยู่กับมันได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
เข้าใจวิธีการ ครับ
แต่สามเดือนที่ผ่านมาเรา success มากเลยนะ
อ๋อเหรอครับผมขอบคุณนะขอบคุณ
เออเออเป็นไงบ้างกับชีวิตช่วงสามเดือนที่ผ่านมาแล้วมันมันพอมาถึงตอนนี้
อืมก็เปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับก็แบบจากที่แบบเราก็ เป็นใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบคราวนี้ก็แบบเริ่มมีแบบแฟนคลับที่เขาแบบมา support เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดีใจแล้วก็แบบดีใจมากๆที่แบบเขามายอมรับในตัวเรายอมรับในความสามารถอะไรครับก็แต่ว่ามีผลงานนะครับปีนี้มีผลงาน
อ่า
แต่โซเชียลแบบว่าคนอื่นเหมือนกันนะเราเนี่ย
รอครับ ครับผม
ตอนตอนปีใหม่นี่มีแบบว่าส่งอวยพงอวยพรอะไรยังไงกันหรือเปล่าสองคน
ไปทำบุญด้วยกันครับ
อ่า
ใช่
มีการว่าแบบ
ทำไมต้องไปทำบุญ
อืม
คือคืออย่างนี้ครับคือผมมาอยากทำบุญอยู่แล้วตอนปีใหม่แล้วผมกับเล้ง
เออ
อืม
เหมือนไลฟ์สไตล์ค่อนข้างตรงกันเวลาทำอะไรไปไหนไป sorry
อ่าไม่เป็นไรลูก
ไปไปไหนไปกันอย่างเงี้ยครับก็เลย
เออ
ครับ
โทรชวนเล้งแล้ววันนั้นเล้งไม่ว่างเล้งติดไปเรียนดำน้ำทีนี้เล้งบอกว่าเฮ้ยโอมแต่ทำบุญเหรอเดี๋ยวกูเลื่อนเรียนว่ายน้ำเอ้ยเลื่อนเรียนดำน้ำให้
ใช่แล้ว อ
ใช่แล้วก็ไปืทำบุญด้วยกันมีไปไหนนะมีไปปล่อยปลาก่อนจำชื่อวัดไม่ได้นะฮะมีปล่อยปลามี
ม แก้ชง
แก้ชงมีทำบุญลงศพสามและเอ่อ
ฮะถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทานสี่อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งจำไม่ได้แล้ว
นึกไม่ออกอ่ะอ๋อไม่ไม่ไม่ศาลหลักเมือง
เออมัน ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง
ใช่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 อันแรกเลย
อ่าไหว้ปีใหม่ครับผมปีใหม่ศาลหลักเมืองครับ
ใช่ครับผมก็ไปทำบุญด้วยกัน เอ่อมีมีพี่พี่ครับพี่ที่ออฟฟิศคนหนึ่งครับก็คือพี่ชายเอมนั่นเอง
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับเป็นไกด์ให้เป็นไกด์ให้ครับผมคือน้องอยากทำบุญไงแล้วก็พี่พี่ชาก็อยากทำบุญด้วยอะไรครับก็เลยพาไป
ใช่ อ่า เป็นเลิกษ์ดีของปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบอยากเริ่มต้นปีใหม่แบบดีๆไปพร้อมกัน
ใช่ครับ
อ่าอ่า
ประมาณนี้มาก
แสดงว่าติดตัวปังเลยทีนี้จากวาเลนไทน์
โอ้ หวังว่าหวังว่าดีกว่า
ก็เดี๋ยวจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
ครับผม
อ่ะเอามานี่เป็นไงฮะซีรีส์ของเราสองคนเป็นยังไงยังไงแล้ว
เป็นไงครับ
ช่วงนี้ผมก็แบบอ่าเหมือนพี่พี่เขาก็จะส่งเราแบบไปเรียน acting แบบไปแบบ
คือเข้าคลาสหนักมากเพราะว่าผมโทรหาเล้งบางทีก็เรียน acting อยู่วันนี้ไปเรียน acting โอม
ใช่ครับผม
หนักจริงๆครับคือบางบางวันเล้งทำอีเวนต์แล้วก็ผัดกับเรียน acting
ใช่ครับ
เตรียมตัวอย่างเข้มข้น
ครับผมก็เต็มที่มากๆแบบมีมีการบ้านอะไรมาเราก็แบบตั้งใจทำตั้งใจแบบอัปเดตครูอยู่ตลอดก็ฝากติดตามครับแบบรอดูได้เลยครับผม
ขอคำแนะนำจากโอมไหมในฐานะที่เขามีประสบการณ์มากกว่า
โอ้โห ขอเยอะมากๆขอเยอะมากๆแบบ เราก็แบบโทรไปหาโอมอะไรเงี้ยแบบไปเรียนมาอะไรเงี้ยแบบ
อ่า
อ่าใช่แต่เวลาเป็นเล้งไปเรียนมาเล้งจะชอบ recap กลับมาให้ผมฟังว่าวันนี้เอ้ยได้เรียนอันนี้มาได้เรียนอันนี้มามันเอามาปรับใช้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วเหมือนผมก็เหมือนเรียนออนไลน์ครับพี่ใช่ใช่ใช่เหมือนแบบได้ได้สิ่งที่เล้งเรียนมาเอามา
ใช่ใช่ ครับผม อืม
adapt กับในหัวเราอีกทีหนึ่งใช่
ครับผม
อ่า
ครับ
ก็จะแบบฝากโอมไว้ตลอดว่าช่วยด้วยนะช่วยด้วยนะแต่ว่า
อ่า
ช่วยกัน
ใช่แต่ว่าแต่ว่าจะช่วยแต่ว่าฝั่งเราก็จะแบบทำเต็มที่ในฝั่งของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็แบบมีประสบการณ์มากกว่าเราก็เลยแบบได้ของเขามา
ช่วยกันช่วยกัน ครับ
ครับผม
ตอนนี้มีกี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะสำหรับผลงานเราสองคนมาถึงขั้นไปถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้
ไปถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้ผมว่าบทเหมือนจะเหมือนจะเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าเห็นเป็นเล่มแดงมาแล้วแล้วก็เหมือนได้ยินมาแล้วครับว่าใกล้เสร็จแบบเสร็จน่าจะเสร็จเสร็จแล้วแหละ
อ่า
น่าจะ
ผ่าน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 
น่า
proof อะไรอย่างเงี้ยแล้วครับ
ครับผม
งั้นก็อยู่ในขั้นตอนเตรียมตัวเปิดกล้องแล้วสิถ้าอย่างนั้น
แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวต้องมีการอ่านบทกันก่อน
เอาดิทูดิทู
read through เตรียมตัวเวิร์กช็อปกันก่อนก่อนที่แล้วก็คุยกัน
ครับผม
character ต่างๆนานาเรื่องราวว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ เปิดกล้องเร็วๆนี้แน่นอนครับ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วงนี้เอาเราต้องถึงขั้นเรื่องเข้าตัวละครแล้วศึกษาเรื่องตัวละครแล้วสิถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ครับผม
คร่าวๆไว้ก่อนจากที่จากที่เราถ่าย trailer กันมา มันก็จะมีเรื่องอย่างอย่างตัวละครเล้ง
อืม
อย่างอย่างตัวละครเล้งก็จะมีเอ่อ sleepwalking อะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่มันเป็นแบบการบ้านที่เราต้องทำกันอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
หรือว่าตัวละครผมก็อ่ะสมมุติว่าพูดไงดีออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ยเพื่อให้ให้มัน
<laughs>
ให้มันมีความเข้ากับบทบาทมากขึ้นด้วยครับ
ครับผม
เราก็ตันไว้จริงๆแล้วผลงานของคุณรู้สึกว่าเป็นที่คาดหวังทุกคนจับตามองว่าว่าเออโอมาเล้งผลงานเราจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
จะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผม
เออ
ทำเต็มที่แน่นอนครับผม
เออ
จากที่แบบว่าเอ่อส่งปรึกษาอะไรกันมาเนี้ยตอนเนี้ยคือแบบว่าเราให้คะแนนเขาความแบบ
เออความพัฒนาของเขาขนาดเท่าไหร่
พัฒนา
ความตั้งใจดีกว่าความ
ของผม
เอาความตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจแล้วกัน
ไม่ความพัฒนาก็เยอะพัฒนาจากจากวันแรกจากอีเวนต์แรกจากจากจากแรกสุดเลยละกันที่ได้เห็นครั้งแรกจนมาถึงวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเรื่อง
<laughs> อ๋อ
acting เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเดี๋ยวรอใกล้ๆเปิดกล้องก่อนอ่าแต่ว่าแต่ว่าเรื่องเรื่องความตั้งใจเรื่องความทุ่มเทความพัฒนาหรือว่า
อืม
passion ใจผมผมผมให้เกินเกินกับแต้มที่พี่ตั้งไว้เลยนะ
โอ้โห
สำหรับเล้งคือคือเขาทำจริงๆอะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปเรียนร้องเพลงเอ้ยไปเรียนเต้นเรียนเต้นเรียนเต้นเพื่ออะไรเวลาร้องเพลงอยากขยับตัวได้คือคือทุกอย่างทุกอย่างมันมี
อ่า
มีความตั้งใจที่เราเห็นได้ชัด และพัฒนาการคือสิ่งที่ได้ทำดีขึ้นทุกๆครั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ฝาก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 ติดตามเราสองคน
ฝากเลย
ฝากติดตามก็ฝากติดตามนะครับผมโซเชียลมีเดียของพวกเราทั้งสองคนนะครับผมโอมภวัตโอมภวัต
เอาโอมล้านผ่านโอมล้านผ่าน
เล้งโซครับเล้งโซครับแล้วก็ซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคนในปีนี้ครับผมก็ใกล้
ฝากด้วยครับ
ว่าไง
ใกล้ที่จะเปิดกล้องแล้วครับ
อยากได้สคริปต์วาเลนไทน์หรือว่า
Kidnap ลับจ้างรักครับผมได้ดูปีนี้แน่นอนนะครับ
ใช่ครับ ปีนี้เร็วๆนี้ครับไม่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 ใช่แค่ได้ดูปีนี้เร็วๆนี้น่าจะต้องถ่ายแล้วแหละ
ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่ถ่ายเดี๋ยวเราจะ น้อย
ไม่ทำ
น้อยใจแล้วอะน้อยอะ <laughs> อยากอยากถ่ายแล้วครับครับผม
เออ ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นกันมากสองคนสองคนแบบตื่นเต้นกันมากคุยกันว่าแบบเมื่อไหร่เขาจะให้เราถ่ายสักทีวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็ฝากนิดนึงครับ คนน่ารักมักใจร้ายครับผมใช่ครับ
ครับผม
เขาเขาจะ
แล้วพี่โอมแล้วพี่โอม
เขาจะเอาไหมเขาเขาอยู่ที่จะเอา
อะไรนะฮะ
โลกดูอะไรลูกเดี๋ยวนะ ภาษาชีวิตกันอยู่กับพี่สองคน
ครับผม